วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review-man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวเซตล็อกซีดมาราธอนเท่าที่พี่รีวิวแมนมี นั่นคือเซตนี้นี่เองนะครับ และในครั้งนี้เป็นเซตที่ 2 แล้วครั้งที่แล้วเรารีวิว อันนี้ไปนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กดดูนะ อันนี้มีตัว i ตรงนี้เนี่ยก็จะโผล่มาบอกให้กดดูได้นะครับดูซะนะครับอ่ะและในวันนี้เราจะมารีวิว 1 2 3 4 เซต4 ตัวนี้นี่เองครับผม มาเริ่มรีวิวกันเลย เริ่มที่ Double นะฮะล็อกซีดนี้ปรากฏใน The Movie ครั้งแรกที่เห็นเนี่ย แบบว่า เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ เอามารวมกันแล้วเอาพลังรุ่นพี่มาใช้แล้วแบบ คือมองในมุมสร้างสรรค์ที่แบบว่าเขา create มาเป็นเกราะมาเป็น arm แล้วก็คลี่ออกมาเป็นชุดได้ มันก็โอเคนะ มันก็สวยดีแต่ก็นะ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบไอการที่เอารุ่นพี่มายำเป็นพลังให้รุ่นน้องสักเท่าไหร่อ่ะแล้วก็มาดูรายละเอียดของตัว Lockseed Double กันก่อนเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเขียนไว้ว่า Kamen Rider Double แล้วก็จะมีรูปตัว Double นูนออกมาอย่างนี้ สีตรงนี้เป็นสีเขียว ข้างหลังสีเทานะ แล้วก็ข้างใน ฝาด้านบนก็จะเป็นตัว Driver ฝาด้านล่างก็จะเป็น สิ่งที่ใช้ในการแปลงร่าง นั่นก็คือ Memory อันนี้นั่นเองนะครับ เป็นสีดำสีดำ ธีมสีของล็อกซีดอันนี้คือดำกับเขียว การเปิดแม่กุญแจใช้บิดข้างเอา ลองกดข้างหลังดูสิ Double win Double ชนะ Try again ลองอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผมมีอยู่ 3 เสียงก็จะวนวน1 2 3 1 2 3 1 2 3โอส รายละเอียดธีมสีของ Lockseed OOO คือดำแดง ตรงนี้รอบนอกตรงนี้เป็นดำ ข้างในเป็นแดงนะครับ ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างคือ OOO Driver อันนี้คือที่ใช้แปลงร่างก็คือเหรียญทากะนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ ฟังเสียง แต่อันนี้จะเป็นโอส win คือโอสชนะ โอเคเหมือนกันครับ 3 อันแค่ต่างกันตรงที่จาก double win เป็นโอส win นะจ๊ะ ต่อมาโฟเซ่ด้านหน้าก็เป็นรูปโฟเซ่เขียนชื่อโฟเซ่และเป็นธีมสีคือ ขาวดำนั่นเองครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์แปลงร่างคือโฟเซ่ driver และสวิชในการแปลงร่างนั่นเอง ด้านหลังเหมือนกันมาฟังเสียง เอายังไม่ได้เปิด ขอโทษ อันนี้เป็นโฟเซ่ win โฟเซ่ชนะ จริงๆ การตั้งชื่อว่าโฟเซ่เนี่ยมันมีที่มานะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าไรเดอร์ตัวเนี้ยถ้านับตั้งแต่ Decade มาก็คือหมายเลข 4 ถูกไหม Decade 1 Double 2 โอ 3โฟเซ่คือ 4ตอนที่เขากำลังประชุมกันอยู่เนี่ย ก็มีคนนึงเสนอว่าตัวเนี้ยมันหมายเลข 4 มันต้องชื่อโฟเซ่มันก็ต้องโฟเซ่มันต้องโฟเซ่มันจะไม่ใช่โฟเซ่ได้ยังไงแล้ว ขำไหมเนี่ย โอ้ยมุกแป๊กคือจะเล่นมุกประมาณว่าเป็นคำไทยฮะโฟเซ่มันต้องโฟเซ่มันต้องโฟเซ่มันไฟไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้ยช่างมันเถอะมุกอะไรก็ไม่รู้อะไรสาระอ่ะคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดมาเปิดกันก่อนเลย โอ้ยเสียงเปิดสวิตช์ตัวนี้อลังการที่สุดในบรรดา4ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเสียงมังกรซึ่งชอบมากเวลาเปิดอันเนี้ยนะก็มีชื่อปึ๊บเป็นหน้าปั๊บธีมสีก็จะเป็น แดงและแดง แดงเพียวๆนะครับ มาฟังตรงนี้ วิซาโดวิน มาลองเล่นกับ Sengokudriver กันดีกว่าครับ ขอประชาสัมพันธ์รายการรีวิวแมนนิดนึงเหมือนอย่างที่เคยนะครับรีวิวแมน 1.5 นะครับผมเป็นซีรีส์หนังแปลงร่างสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูรีวิวแมนนะครับก็เข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่จะปรากฏนะครับ ตอนที่ 3 แล้วตอนนี้ 1.5 นะฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนนะครับหาโหลดหาซื้อได้ search คำว่ารีวิวแมนภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับผมเริ่มลองกันที่ ดับบลูกันก่อนเลย พลาดแล้วพี่รีวิวแมน มันต้องเปลี่ยน faceplate เปลี่ยน faceplate ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันไม่ได้มันไม่อินนะ เอาใหม่ครับผม ตึง เป็นเสียงธีมเดียวกับริวเกนเพราะว่าอันนี้ริวเกนเขาใช้นะครับแสงสีม่วงนะ Maximum Drive เป็นการใช้ท่าไม้ตายของตัว Rider Double นะครับ ไซโคลน โจคา โจคาเอ็งอย่าแย่งนะไว้ข้าสั่งมานั่นนี่มันโจคาไม่ใช่ โอเคก็สับ2ทีเป็นเสียงไซโคลนแล้วก็เป็นท่า3ทีก็เป็นโจ๊กค่าหรือโจ๊กเกอร์จริงๆคือโจ๊กเกอร์นะครับแต่ว่าออกเสียงภาษาญี่ปุ่นมันจะเป็นโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ภาษาไทยโจ๊กค่าไม่ใช่โจ๊กเอง <laughs> ไม่ใช่ต่อกันที่โอส โอส โอสเรางกุลเองนะไม่ใช่แล้ว พลาดอีกแล้วตัวนี้ต้องใช้ของบารอนเพราะว่าบารอนเป็นคนแปลงร่างนะครับ จะไม่เข้าธีม โทโทบาทาโทบาเป็นเสียงแปลงร่างสังเกตว่ามันจะมีเสียงฟิ้งฟิ้งฟิ้งก่อนเสียงตอนแปลงร่างอะรูดเข็มขัดอะแล้วก็จะโทบาทาโทบาเป็นสำเนียงเพลงธีมเดียวกับบารอนนะครับเพราะบารอนเขาเป็นคนแปลงร่างมาซับหนึ่งที่ Scanning Charge เป็นเสียงเวลาที่โอสเขาจะใช้ไม้ตายแล้วก็เป็นไฟสีแดง ซิยาเป็นเสียงตะโกนเวลาโอสเขาแบบใช้ท่าไม้ตายแล้วเขาก็จะซิยา คล้ายๆกับเวลาคูกาเขาใช้ท่าไม้ตายเขาจะฮอยยาแต่อันนี้ซิยาฮอยยา เมื่อก่อนดูแผ่นของไทก้าเขาจะคัด sound เวลาโจมตีออกจะไม่ใช่เสียงนักพากย์ไทยจะเป็นเสียงซาวเลยนะคูกาก็จะเสียงฮอยยา นะครับ สับ3ทีเป็น Combo Change ก็คือการเปลี่ยน combo ของโอสหรือว่าการเปลี่ยนร่างของเขานั่นเองครับผม โอเคหมดแล้วสำหรับโอส จริงๆมันมีไฟด้วยนะแต่ว่ามันไม่มืดไงมันก็เลยมองเห็นไม่ชัด อ้าวพลาดอีกแล้ว พลาดมาทุกอัน อันนี้ต้องใช้แบบเดียวกับไกมุหรือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นซังเกสึแต่ว่าซังเกสึเขาเสียงเดียวกับไกมุนะครับ ก็ใช้ไกมุก็ได้ นะ พลาดได้ทุกอัน เสียงเขาจะดูโหดๆนะเป็นเสียงแบบเดียวกับของซังเกสึนะฮะ แสงสีขาว แล้วก็เป็นอุปกรณ์ของโฟเซ่ ซับหนึ่งที่ Limit Break ก็คือเสียงเวลาใช้ไม้ตาย Drill On เวลาใช้ Switch Drill นั่นเองนะครับของโฟเซ่ Rocket On เวลาใช้สวิตช์ Rocket ก็คือเนี้ยของโฟเซ่อ่ะหมดแล้ว มาดูกันที่วิชากันบ้างเด้อ อันนี้ไม่พลาดอันนี้ใช้เฟรชเพจอันนี้ <laughs> ผมมันไม่ต้องเปลี่ยนก็เลยไม่พลาดไง แสงสีแดงธีมสีแดงแดงมาทั้งอันเลยนะครับวิสาท โชยิเนไซโคเป็นเสียงเวลา วิสาทเขาใช้ท่าไม้ตาย เสียงยาวเหลือเกิน <laughs> Special Please แล้วก็เป็นเสียงเวลาเขาใช้แหวนเวทมนต์นั่นแหละ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว 1 2 3 4 Rider ตัวนี้นะครับและครั้งต่อไปก็จะพบกับเซตนี้ล็อกซีดเฮเซและโชวะนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมดูรีวิวแมน 1.5 กันนะแล้วก็สติกเกอร์ไลน์รีวิวแมนด้วยนะครับก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วขอบคุณที่รับชมกันจนจบมากๆเลยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ใครยังไม่ดู2คนนี้ก็ดูกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ